ดาวพุธในรอบนี้นะคะมีมาตรฐานทั้งราชาโชคมหาจักรและอุจจาวิราชนะคะจะไปอยู่ในภพเรือนอริของชาวมีนนะแล้วก็มีการโคจรผิดปกติร่วมด้วยนะคะจะส่งผลกับชาวมีนอย่างไรบ้างไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะท่านใดทราบลัคนาของตนเองและเป็นลัคนาราศีมีนรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า มีนาคมถึง สิบสี่ เมษายนก็รับฟังได้ถ้าสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Hora59 นะคะ ดาวพุธนะคะเป็นดาวตัวแทนเรื่องพันธุและปัตตนิของชาวมีนนะก็คือความหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์เรื่องครอบครัวนะคะ เรื่องของอสังหาริมทรัพย์การถือครองรถยนต์ยานพาหนะต่างๆนะคะรวมทั้งปัตตนิก็คือเรื่องของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะคะเรื่องของเพศตรงข้ามได้นะคะดาวพุธในรอบนี้นะคะมีมาตรฐานหลายอย่างนะคะไปอยู่ในภพเรือนอรินะส่งผลในช่วง ยี่สิบสาม กรกฎาคมไปนะคะชาวมีนนะถือว่าโดดเด่นเรื่องของการแก้ไขปัญหานะคะเนื่องจากดาวในภพอริเนี่ยก็คือเรื่องของอุปสรรคการฝ่าฟันแก้ไขปัญหานะคะรวมทั้งก็ส่งผลดีในเรื่องการเจรจาเพื่อ อ่าเกี่ยวข้องกับเรื่องการขอสินเชื่อวงเงินนะคะเรื่องของการนำสินทรัพย์ไปเปลี่ยนเป็นเงินเป็นการวิ่งเต้นธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ต่างๆนะคะนอกจากนี้นะคะมีแนวโน้มนะสำหรับคนที่เดินทางในช่วงนี้นะคะก็ถือว่าคุณจะมีความห่างไกลครอบครัวอันเนื่องมาจากภารกิจการเดินทางได้นะใครที่เดินทางช่วงนี้ถือว่าจะ มีเกณฑ์เดินทางไกลเดินทางบ่อยนะคะเรื่องของการไปทำกิจกรรมประเภทแก้ไขปัญหาโดดเด่นนะรวมทั้งช่วงเวลานี้นะคะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาได้นะเรียกว่าเป็นจังหวะการเจรจาเพื่อ ให้บางสิ่งบางอย่างลุล่วงไปนะคะดาวพุธเป็นราชาโชคนะคะดังนั้นก็มีแนวโน้มว่าเรื่องคำพูดเรื่องสัญญาเรื่องเอกสารการเจรจาไกล่เกลี่ยประนีประนอมยืดเยื้อต่างๆนะคะก็ถือว่า เป็นลาภเป็นผลกับชาวมีนนะเนื่องจากดาวพุธก็ถือว่าให้โชคให้ลาภนะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องการสื่อสารนะคะเรื่องของอะไรที่พยายามชี้แจงนะหรือเรื่องของการ present งานสัมภาษณ์ต่างๆช่วงเวลานี้เหน็ดเหนื่อยแต่ก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้ในเรื่องเหล่านี้นะคะอย่างไรก็ดีดาวพุธในภพอรินะคะจำเป็นที่จะต้อง ตรวจตาตรวจสอบเรื่องนิติกรรมสัญญาเรื่องรายละเอียดข้อตกลงส่วนแบ่งผลประโยชน์ต่างๆให้ดีเนื่องจากก็มีเกณฑ์ที่จะผิดพลาดได้ง่ายด้วยเช่นกันสำหรับดาวพุธนะคะจะมีการโคจรผิดปกตินะในช่วง สิบเอ็ดถึงสามสิบ สิงหาคมนะคะเรียกว่าส่วนใหญ่ของเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นจังหวะที่ดาวพุธในภพเรือนอริมีการถอยองศานะคะสำหรับชาวมีนถือว่าเกิดผลดีนะเนื่องจากดาวที่มีกำลังสูงและอยู่ในภพเรือนอุปสรรคเนี่ยมีกำลังลดถอยลงนะคะส่งผลในช่วง สิบเอ็ดถึงสามสิบ สิงหาคมนะเป็นจังหวะที่เรื่องของการแก้ไขปัญหาทำได้ง่ายขึ้นนะคะอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะมีแนวโน้มชะลอตัวลงไปนะเนื่องจากดาวพุธตรงนี้นะคะเมื่ออยู่ในภพเรือนที่เป็นเรื่องอุปสรรคเขาก็ถอยไปด้วยนะดังนั้นเรื่องของอ่าการยื่นเรื่องเอกสารใดๆหากเป็นเรื่องของภาระหนี้สินการทวงถามหรือเรื่องของความวุ่นวายยุ่งยากอยู่กับเอกสารตัวเลขนะก็มีแนวโน้มทุเลาเบาบางลงนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับลูกค้านะคะหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการประสานงานมากๆช่วงเวลานี้ถือว่า อาจจะควบคุมได้ดีขึ้นนะคะ การนัดหมายบางอย่างนะคะ เรื่องของตารางเวลามีการเล็ดเลื่อนนะ แต่ว่ากลับกลายเป็นผลดีกับชาวมีนนะคะ และในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมดาวพุธก็จะกลับมาเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งนะ เรียกว่าจังหวะ สามสิบเอ็ด สิงหาถึง ยี่สิบเจ็ด กันยาเป็นจังหวะที่ชาวมีนนะคะ ก็จะมีดาวพุธกลับมาเดินหน้าในภพอริอีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้าสู่สภาวะเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องการสื่อสารกลับมาอีกนะ เรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับคู่ค้าคู่สัญญานะคะ หรือช่วงเวลานี้คุณมีเรื่องที่จะต้องจัดแจงจากการเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ครองนะคะ เรื่องของครอบครัวนะ เรียกว่าเป็นจังหวะที่ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจธุรกรรมขึ้นมาอีกนะคะสำหรับดาวพุธนะคะที่เดินยึกยักอยู่ในภพอริของชาวมีนนะ ก็ส่งผลให้ช่วงสิงหากันยานะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่การเจรจาบางอย่างเกิดความยืดเยื้อนะ บางช่วงก็คืบหน้าบางช่วงก็ชะลอตัวนะ หรือว่าเรื่องของการรอคอยคำตอบอะไรบางอย่างก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะสำหรับดาวพุธเนี่ยจะเดินหน้าต่อเนื่องนะคะ เข้าสู่การเล็งลัคนาในช่วงหลัง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะ ก็ส่งผลดีกับชาวมีนนะคะ เนื่องจากดาวพุธจะมาเล็งลัคนานั่นเองชาวมีนก็จะก่อเกิดเรื่องของความลงตัวเกี่ยวข้องกับครอบครัวเรื่องหุ้นส่วนนะคะ รวมไปถึงเรื่องคู่ครองดีขึ้น นอกจากนี้นะคะ การสื่อสารการทำสัญญาเรื่องของข้อตกลงต่างๆนะ หากใครมีปัญหาเรื่องเหล่านี้มากๆนะคะ หลัง ยี่สิบเจ็ด กันยายนไปแล้วก็ถือเป็นจังหวะที่ดีที่ดาวพุธนะคะ จะมามีมาตรฐานเกษตราธิบดีและมหาอุดนะคะ ส่งผลดีเรื่องการค้าขายนะคะ ธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ เรื่องครอบครัวนะ เรื่องของการเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยนะ หรือเรื่องของใครอยู่ในวงการเรื่องยานพาหนะรถยนต์นะคะ ถือว่าจะพลิกกลับมาดีขึ้นนะในช่วงหลัง ยี่สิบเจ็ด กันยายนไปนะคะ เรียกว่าได้ประโยชน์นะในเรื่องการติดต่อนะคะ เรื่องของการขยับขยายชื่อเสียงการรู้จักต่างๆ รวมไปถึงนะคะ อาจก่อเกิดเรื่องของผู้อุปถัมภ์นะคะ ผู้สนับสนุนนะ เนื่องจากดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปัตตานีก็คือหุ้นส่วนนะคะ ก็มีความเป็นเกษตราธิบดีในช่วงนั้นด้วยนะคะให้เป็นข้อมูลไว้นะคะสำหรับทิศทางการเดินของดาวพุธนะ แล้วก็เป็นข้อมูลไว้ให้สำหรับชาวมีนนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่กับรายละเอียดแง่มุมต่างๆของดวงดาวของชาวมีนในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ